ราชาเสนพายัพให้หมดอำนาจเราจะต้องไม่ตกไปเป็นเมืองขึ้นเขาอีกต่อไปพระเจ้าค่ะและก็การไปครั้งนี้มีความรู้สึกยังไงกับประชาชนบอกเลยว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเป็นคนควยเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้คนรุ่นไม่ได้ความสำคัญกับธุรกิจชาวต่างชาติครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสังเกตได้ว่าแมคโครโลตัสบิ๊กซีตั้งที่ไหนแล้วคนไทยจนต้นหลักต้นโคน นี่ธุรกิจชาวต่างชาติ ถ้าเราเข้าไปซื้อเนื้อหมูโลหนึ่งในโลตัสต่างชาติลุดไปประเทศอังกฤษเพราะเจ้าของคนอังกฤษไม่ใช่คนไทยแต่ว่าถ้าซื้อในลาดปืนไทยอันแหละทางในบุญเวียนในบ้านเมืองใช่ครับ ถึงที่นี่ร้านสะดวกซื้อคนไทยนี่จอไป รถยนต์ไม่มีเตจอด้านว่ากำนงก็พาไปซื้อเสื้อตัวแก่ห้างเดือมอตรงนี้ครับ กันลาดรถยนต์ไม่มีเตจอดแต่พอกาเมกาคนไทยก็ไม่เวะทีนี้ตังมันลุดไปเจ้าตั้งชาติคนไทยในทุกวันตังยุคนี้ห้าใจได้รับไม่ค่อยพอจับใจเพราะเศรษฐกิจก็แย่ ซึ่งความแตกแยกในบ้านเมืองก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราคนไทยบอกเลยว่าอย่าแตกแยกกัน เสื้อเหลืองเสื้อแดงก็คิดว่าเราคือคนไทยรักองค์ในหลวงพอคนเดียวลูกมารบกันเลยพอจะมีความสุขได้ยังไง ผมรักตั้งเป้ผมไม่ตื้อควักตื้อควายพวกเราที่เหล่าปินนะ โดยเฉพาะอย่างหญิงเสื้อเหลืองก็ตื้อว่ารักเสื้อแดงก็ผมรักเพราะเขาก็คือคนไทย ไอ้เสื้อเหลืองเสื้อแดงมาชุมนุมไอ้นั้นผมไม่เกลียดเจ้าเลยแล้วไปเกลียดใครพลาเนี่ย ปลาบ้านเราก็มาเดี๋ยวปลืม มาเวมเวมอยู่หน้าทำเนียบอาตมารับไม่ได้นายกต้องลาออก แล้วก็ข้าวชาวบ้านกินเดี๋ยวเดือดร้อนหลุย อาตมารับไม่ได้เดี๋ยวเดือดร้อนเลยตัวเองไม่ใจลงทุนเลยนี่ ลงทุนเดินนี่ไอ้บอกก็ไหว้ข้าวเปล่าเลยทำน้ำมากับพี่ อาตมารับไม่ได้ไอ้พี่ต้องลาออกนายกต้องลาออกอย่าพอกูจะเป็นทหารแล้วกูทูไปนอนวอนเรื่องอยู่สักที ซึ่งเราให้โอกาสกันมั้งแล้วก็ไปทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพราะประเทศมันบอบช้ำ ประเทศไทยเปรียบเสมือนว่าคนแค่รถเครื่องชนเสาไขว่คว้าแค่นักฆ่าบันตอนนี้ต้องเข้าไปสามารถแพร่กันนาน ทีนี้การบริหารบ้านเมืองการแก้ปัญหามันไม่ใช่แก้ง่ายๆมันเป็นเรื่องที่ยากกว่าที่จะสำเร็จได้ ถึงลูกๆหลานๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็บอกแล้วอย่าให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมความรังนักเลงเพราะเราคนไทยเนี่ยน้องๆนักศึกษามาตุกครั้งแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีได้เพผ้าแบบอย่างนี้ไปเด็กบ้านเราได้เลยว่าน้องให้ความสำคัญกับมรดกไทยรังเขาชอบมรดกไทยซึ่งเราคนไทยก็บอกว่ารังเราแต่ความคิดแต่ถ้าวัฒนธรรมของเรามันดีกว่าใช่ครับแต่นี่ไอ้ปล่อยกันนานวันเกิดเลยนุลานพ้นดูตรงนั้นร้องเพลงรัง Happy birthday to you ก็จะร้องเพลงขานำดุมเพื่อ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแม่นี้เกิดใส่ต้องไปร้องเพลงรัง ขนาดร้องเพลงลินออกวัยรุ่นหมดแล้วเด็กบ้านเราไม่ยื้อว่าเชยืนยี รักเฉยเฉยไปกันสองคนเฉย ก็ต้องไปเจอกลางหมดแล้ว แล้วเด็กทุกวันเพลงก็สอนให้รักพ่อรักแม่ไม่จำกว้าง เพลงสมัยก่อนชวนเกวนตะมานตื่นเจิดสามไว้ดวงใจของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วสีตื่นเจิดคนดีอย่าได้อาวรณ์ชวนเกวนไปตะมานเพลงสมัยก่อนก็ควังจบแก่ตาย ชวนเกวนเข้าวัดแม่ถึงวันพระนา พี่จะพาน้องไปทำบุญ ดอกจอมเครือนุน แต่เพลงปนี้ยุคนี้เด็กไม่กวังไปกวังอะไรคือกักกัก กักกักคือ มันเป็นยังไง คือกักกัก กักกักคือเสียงสีบันต้องถอน ดังอีตายโอง เพลงบ้าบ้าเลยจบ จึงต้องมาคิดว่าโบราณนี่เขาชอบวัฒนธรรมเราเพราะฉะนั้นเราเจ้าของบ้านเมืองวัฒนธรรมคือจุดใกล้บอกเร็วกินแบบเตยไหว้แบบเตยพูดแบบเตยแต่งตัวแบบเตยคนเราไว้สะอาดแต่เรื่องแต่งตัวไม่สำคัญถ้าสะอาดแล้วช่วยธรรมชาติมันดีว่าอะไร ต้องสุภาพพูดตรงกับพ่มค้าขาคนเตยอย่าเล่งให้ยาบต้องเล่งให้ไปโรโปรปิงผู้ใจผู้ยิ่งต้องมีอ้างเที่ยงกับพ่มค้าขาคนไทยต้องสุภาพต้องสุภาพเป็นแม่เจ้ากันในมุงต้องเอาแบบสุภาพ ต้องมีสมาธิลูกเกิดมาจะไม่ดื้อแต่เห็นแล้วว่าโบกว่ารังยาบเกือบตาย วีซีดีนั่งเอ็กกันไหมแกรังเอายิงต่อยเรียกผมว่ากระวำโกรธยิงต่อย20 ปีโอ้ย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  ป้าครับ แต่ นั่งเอ็กใจไม่ยาบนะโอ้แย่ โอ้แย่ สิ้นกับชาติบันโคกับลูกเล่แบบศิลปะ ซึ่งแต่ละจังหวัดนี่มีคำขวัญเป็นนะคำขวัญดีๆตั้งปีเราอย่าทำเรื่องเสียหายเกิดขึ้นยกตัวอย่างว่าเมืองคอนคำขวัญ เมืองพระมันอยู่ในสัจจะสร้างแต่ความดีใช่ครับคำขวัญเมืองคอนถ้ามาคำขวัญสุราษฎร์แล้วคำขวัญสุราษฎร์เมืองรอยคองออร่อยอ้อยเย้ยไก่แดงเล่งธรรมะจากพระประเพณี คำฝันพัทลุงคำขวัญพัทลุงจำไม่ไก่เมน แต่ว่าแต่คืนเที่ยวบาวันเที่ยวเดินเมาเหล้ามันเล่าให้ฟังคำขวัญพัทลุงเขาว่าไงมันว่าเมืองห้วยเด็ดเป็ดย้อย เมืองห้วยเด็ดเป็ดย้อยจนไก่มูกคนบ้าเหยียดมูปลาครูเหยียดมา เอว ในเคยนักศึกษาจังหวัดพัทลุงกรีตีตี เรื่องหนังลุงลูกอย่าโกรธอย่าติดใจแล่งเพื่อสนุกไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นเกล้ากระหม่อมจะต้องไปประกาศข่าวหาคนที่มีความสามารถเพื่อที่จะมาทำลายราชาเทศพยาไปหมดอำนาจนะพูนไปจัดการเดี๋ยวนี้ไปนะพูนนะขอโชคดีในการเดินทางไปลูกพักผ่อนดีกว่า ว่าก็ตั้งสกิดเปล่าว่าป้าเรา หนูมาเนี่ยตัวนุ้ยนู้แกจะคุมอยู่ มานี่ ไปเล่นไรกลางสระน้ำ
ลาซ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 า
ลูกพามาไหม ในผมไง แม่มึง
โอ้ย โอ้ย
จึงมึงมาเที่ยว
ลาซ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 า
อย่าไปเที่ยวเยี่ยวกลางสระน้ำเนี่ยเข้าใจ
ซาซาซา ซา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 
ไอ้เรื่องก็ว่าปลื้อ
ก็ซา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 
มึงบายรู้ครับ บายครับ